สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชัน and และฟังก์ชัน or ใน Excel นะครับ ในข้อมูลนี้มีชื่อมีเงินเดือนมีบุตร และก็มีเงินช่วยอยู่สองช่อง โดยเงินช่วยที่หนึ่งนะครับ พนักงานที่มีเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งพัน บาท และมีบุตรสองคนขึ้นไป จะได้รับเงินช่วย หนึ่งพัน บาท อันนี้มีคำว่าและนะครับ ส่วนเงินช่วยที่สอง พนักงานที่มีเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือมีบุตรสองคนขึ้นไป จะได้เงินช่วย หนึ่งพัน บาท เงินช่วยที่สองมีคำว่าหรือนะครับ เริ่มกันที่เงินช่วยหนึ่ง ถ้ามีคำว่าและผมจะใช้ฟังก์ชัน and นะครับ เท่ากับ and กดแท็บหรือว่าพิมพ์วงเล็บเปิดอ่ะผมกดแท็บ คลิกช่องเงินเดือน เงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่น ก็คือน้อยกว่า หนึ่งหมื่น นะครับ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น คือน้อยกว่า หนึ่งหมื่น และบุตรสองคนขึ้นไป คือมากกว่าหรือเท่ากับสอง วงเล็บปิด ฟังก์ชัน and จะให้ค่าเป็น true หรือค่าเป็นจริง กรณีที่เงื่อนไขข้างในเป็นจริงหมดนะครับ ผม enter คนแรกได้ false ผมลากคำตอบลงมานะครับ เป็น true แค่คนเดียว false นี่หมายความว่าอะไร เงินเดือนน้อยกว่า หนึ่งหมื่น อันนี้ไม่ได้น้อยกว่านะครับ หนึ่งหมื่น พอดีไม่ได้น้อยกว่า และบุตรมากกว่าหรือเท่ากับสอง คือบุตรสองคนขึ้นไป อันนี้เป็นจริง แต่ตรงนี้เป็น false ต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับ จึงจะได้คำตอบเป็นจริง ดังนั้นคำตอบตรงนี้เป็น false มาดูช่องนี้นะครับ ถ้าเงินเดือนน้อยกว่า หนึ่งหมื่น เก้าพันสามร้อย น้อยกว่า หนึ่งหมื่น และบุตรมากกว่าหรือเท่ากับสอง บุตรสี่คนก็จะได้ true ขึ้นมา เมื่อได้ true กับ false มาแล้ว อยากจะใส่เงินช่วยทำอย่างไร อ่า ดูนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ผมจะใช้ฟังก์ชัน if ถ้าสิ่งที่เราคำนวณเบื้องต้นนะครับ เป็นจริง ผมก็จะให้ หนึ่งพัน บาท ถ้าไม่จริง ผมก็จะใส่ศูนย์นะครับ วงเล็บปิด enter ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ลากลงมา ก็จะได้ หนึ่งพัน บาท อยู่คนเดียว ก็คือนายแก้ว ถ้าผมเปลี่ยนโจทย์ล่ะ พนักงานที่มีเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งพัน บาท และมีบุตรสองคนขึ้นไปจะได้เงินช่วย หนึ่งพัน บาท ผมเพิ่มคำว่านอกนั้น ได้ สามร้อย ถ้ามีคำว่านอกนั้น เราก็ต้องไปตรงนี้นะครับ จากศูนย์เนี่ย เราต้องใส่ สามร้อย แล้วก็ลากมาเหมือนเดิม จะได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปมาดูเงินช่วยตัวที่สอง พนักงานที่มีเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือมีบุตรสองคนขึ้นไป จะได้เงินช่วย หนึ่งพัน บาท ตัวอย่างนี้นะครับ มีคำว่าหรือ แสดงว่าเราต้องใช้ฟังก์ชัน or แล้ว เท่ากับ or วงเล็บเปิด เงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่น ก็คือ น้อยกว่า หนึ่งหมื่น หรือบุตร คลิกบุตร สองคนขึ้นไปก็คือมากกว่าหรือเท่ากับสอง วงเล็บปิด or นี่คืออย่างหนึ่งอย่างใดเป็นจริง คำตอบจะได้เป็นจริงหรือว่าได้ true นะครับ ผม enter อันนี้จะได้ค่าเป็น true ถึงแม้เงินเดือนเขาจะ หนึ่งหมื่น บาท แต่บุตรของเขาสองคนขึ้นไป อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นจริง คำตอบก็จะเป็น true นะครับ ผมลากมาเลย ก็จะได้ true หมดนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนคนนี้ เงินเดือน สองหมื่นสองพัน ผมจะลดเหลือบุตรหนึ่งคน ก็จะได้ false ก็คือไม่เข้าเกณฑ์ของเคสนี้นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกไปแก้ไขใส่ฟังก์ชัน if เพิ่มเติม if วงเล็บเปิด or นะครับ ถ้าเป็นจริง ผมให้ หนึ่งพัน บาท ถ้าไม่จริง ผมก็จะใส่ศูนย์วงเล็บปิด enter พูดได้ว่า ถ้าเกิดว่าเงินเดือนน้อยกว่า หนึ่งหมื่น หรือบุตรสองคนขึ้นไปจริง เขาจะได้ หนึ่งพัน บาท ไม่จริงก็จะได้ศูนย์ enter นะครับ แล้วก็ลากลงมา ลองเช็คอีกทีนะครับ ตรงนี้ใส่เลขศูนย์ไปคือไม่มีบุตร ตัวเลขก็จะกลายเป็นศูนย์ คือไม่มีเงินช่วยเหลือนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมขอเคาะไว้หน่อย เคาะไว้ดูนะครับ ยืดมานิดนึง อ่ะ ตรงนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เคาะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ผมก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ